ทักทายค่ะ ยายเยาว์ channel มื้อนี้พามาเข้าป่าหาเห็ดพี่น้อง แต่ว่ายายก็มาฮอดได้โดนเติบแล้วละ แต่ว่าก็ย่างหาจนว่าเมื่อยแล้ว โอ้ย เห็ดเกิดยากแท้พี่น้อง แต่ว่าก็สิมีคนมาอยู่เนาะ ตอนกลางวัน ยายว่ายายมาเบิ่งหม่องเอาเห็ดปวกแดงมื้อเช้านี่ล่ะจ้า มาเพิ่นบ่เห็นมีหยัง เปลี่ยนมีดิน ก็จั่งโคกบ่ทันได้เอาเนาะจ้ะ โคกบ่ทันได้เอา เพิ่นแคะฝนอยู่ คล้ายๆ เพิ่นแคะฝนแหมจ้ะ แคะฝน คือสิแม่นฝนลูกนี้หนีเบิดพุ้นล่ะพี่น้อง จั่งค่อยเห็ดจั่งค่อยสิเกิดดีให้ ปกติเห็ดนี่บางครั้งบ้านยายนี่มันสิเกิดฮอดเดือนพฤศจิกาพุ้นเด้จ้ะ ออกไปเรื่อยๆ อยู่หั่นล่ะ ยามหนาวแม่นออกดี เห็ดทางนี้เนาะจ้ะ ยายก็ได้เห็ดกอ ได้เห็ดไข่บานจักดอกดอก พ่อบ้านไปทางไหนบุ แต่เรายายเดี๋ยวมาเห็นเห็ดเอา เอ้ย บรรยากาศในโคกพี่น้อง โคกบ้านหินตั้ง <laughs> เห็ดกระเดือน สมาดอกใหญ่แท้พี่น้อง เราเอาก่อน ป๊าด ยุงมันเป็นหลายแท้พี่น้อง ยามมื้อคืนก็คือบ่ปานใดเด้ยุงอ่ะ เอานี่เห็ดอันไข่จีหนึ่ง โอ้ย ออกก็บ่งามดอกจ้ะ เห็ดยามนี้เนาะ ฝนมันหึมโพด ฝนหึม ฝนหึม ฝนนำนำนำบัดนี้ เห็ดกะป่งบ่ทันได้ได้เนาะจ้ะ แต่ว่าเห็ดปวกตาบก็ถือว่าออกดีอยู่เด้จ้ะ ผู้ใดก็ได้ไปสู่คน แต่ว่ามื้อเช้าอั่นคนอยู่กับบ้านเพิ่นก็ไปอีกโคกหนึ่ง เพิ่นก็ได้เห็ดปวกแดงหลายอันอยู่ บัดนี้มื้อเช้ายายได้ไปดอกงามๆ ล่ะ แล้วก็ว่าเพิ่นสิออกต่ออีก มาเบิ่งฮอดก็บ่มีพี่น้อง บรรยากาศในโคกจ้ะ โคกในป่า ในโพนมึงพี่น้อง เป็นตาออกดีอยู่ เป็นตาออกเห็ดปวกฟานดีบ่ พ่อบ้านคือสิลงไปฮอดรถแล้วล่ะ เดี๋ยวเบิ่งทรง พ่อใหญ่คือสิลงไปฮอดรถแล้ว แล้วก็สิย่างเลาะเบิ่งอีกก่อน จักคราวก็สิลงไป แต่ว่าเห็ดบ่ออกจั่งซี้ คนก็มาหลายอยู่เด้พี่น้อง คันว่าเห็ดบ่ออกก็ได้ ออกอยู่แต่เพิ่นออกช้าเนาะ แต่มาไต่ช่วงตี 3 เพิ่นก็พอได้แกงจ้ะ พอได้แกง พอได้กินอยู่ บ่ได้ขายดี บ่ขายบ่ซื้อนะจ๊ะ มันบ่หลาย เฮาก็เก็บไว้กิน เห็ดหยังน้อนี่เนาะ โอ้ย เห็ด <laughs> เบื่อ พี่น้อง เฮาเหลียวไปเบิ่งแต่ไกล คือเห็ดปวก แล้วเบิ่ง แล้วเบิ่ง ทรงเดียวกัน แล้วเบิ่ง ทรงเดียวกันเลย <laughs> สองดอกแกว่าแม่นเห็ดปวก <laughs> แม่นเห็ดปวกกระจิกเพิ่นนะ ทั้งเนี่ยจ้า เห็ดปวกจิกยังบ่ทันได้เกิดเลย บ้านยายปีนี้ แต่ว่าบ้านอันถัดกันไปอีกเพิ่นออกแล้วไหม เพิ่นเกิดแล้วไหม หมู่บ้านเพิ่นได้หลายหลาย เพิ่นเอาลงเฟซอยู่ เพิ่นเอาลงคลิปอยู่ มาทางบ้านเจ้าของเป็นตาออกดีบ่ออกไหม เห็ดปวกจิกไหม ยายว่าจะมาเป็นตาออกดีแท้ ตาเกิดดีแท้ โคกก็บ่เปลี่ยนปานใดเด้จ้ะ เป็นตาหา เป็นตาหา ยามกลางคืนคันเพิ่นบ่มาไต่หลายก็พอได้เก็บอยู่จ้ะ จั่งมื้อคืนนี่เขาเจ้ามา คือสิมาบ่หลาย ก็พอได้หา พอได้เก็บ ฝากช่องยายเยาว์ channel ด้วยเด้อค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ โอ้ย ขอขากล้องคน ทันได้ไปฮอดไสมาไสดอกจ้า ผู้ติดตามก็บ่ทันหลาย กำลังเข้ามาใหม่ เป็นพนักงานใหม่ ทันได้บรรจุดอกจ้า ทำงานไปเรื่อยๆ เฮ็ดงานไปเรื่อยๆ ก่อนเนาะจ้าเนาะ ได้คำว่าเห็ดปวกป่านี่ก็แปลนมีนี่ ว่าเห็ดปวกตาบมันเคยออกป่านี่ ปวกตาบดอกใหญ่ๆ ป่าเพ็ก โอ้ มันหยัง เห็ดหยัง เห็ดเพ็ก อ๋อ เห็ดเพ็กหยังสมาดอกใหญ่แท้ มันสิเกิดอยู่เหง้าพริกพี่น้อง เห็ดเพ็กจ้ะ บ้านยายเอิ้นเห็ดเพ็ก เพิ่นสิเป็นคือเห็ดกระด้างเนาะจ้ะ เห็ดกระด้าง คือเห็ดกระด้าง คือเห็ดอันขอน บ้านพี่น้องสิเอิ้นเห็ดบดเนาะ บ้านยายเอิ้นเห็ดกระด้าง <laughs> เห็ดกระด้าง นี่เราคือสิไปถ่ายอยู่รถเด้อ พากันย่างเบิ่งจักครึ่งชั่วโมงอยู่จ้ะพี่น้อง บ่คือก็เลยสิพากันลงเมือบ้าน มาเลาะเบิ่งโคกเห็ด เป็นตาเกิดดีดีดี เอ้ย เอ้ย มาเป็นแท้ คันบ่มาไต่เอาบ่ได้กินดอกพี่น้อง คันยามเว็น คันมายามเว็นจะหวังเถาะ <laughs> บ่คือช่วงเห็ดละโงกออกมื้อหนึ่งหั่นเด้จ้ะ ช่วงเห็ดละโงกออกมื้อหนึ่งก็พอได้กินอยู่ ช่วงเห็ดละโงกออกเนาะ ขากล้องยายก็แข็งแรงแรง บ่ตรงให้จักเม็ด ขออภัยหลายๆ เด้อจ้ะ อยู่ไปก็ว่าแม่นเห็ดปวก อันนี้ไปเบิ่งส่องเบิ่งใกล้ๆ เพิ่นบ่แม่น เพิ่นหาดีทุกซอกทุกมุมเนาะ ซุมเพิ่นมายามมื้อเช้าก็ได้ พ่อใหญ่ วู้ เอ้า นึกว่าแม่นลาวลงมาแล้ว ลาวขึ้นไปโคกใหญ่อีกบ่นี่ ว้าว สิได้นำหากันอีกแล้วบัดพี่น้องเอ้ย เฮ้ย วู้ ว่าข้อยสิไปนำหาไสล่ะบัด เสียงใบไม้ก็พัด คนก็แฮงหูหนวกกัน <laughs> เข้ากันมองๆ <laughs> ไปนำหาไสเนาะ ว่ามันลงมาแล้ว โอ้ เจ้าของกล้องกันแม่นล่ะ มันสิหลุด ง่าไม้ก็ได้ ถ่ายคลิปยายก็แฮงบ่ทันได้เก่งพี่น้องเอ้ย งูป่าป่า คิดเห็นอันตอนเห็ดปวกขาวออกเนาะ โอ้ย บ่ได้อัน มื้อนั้นมันกล้องฮ้างพี่น้องเอ้ย ถ่ายได้ตั้งแต่ ถ่ายได้ทั้งภาพนิ่ง กล้องฮ้าง ได้บ่อยากเว้า เอ้า พ่อใหญ่มาแล้ววะนี่แหม คือบ่เห็นพ่อใหญ่ เออ มาแล้วบ่ ได้มาเราลงมาแล้ว ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยจ้าเพื่อนๆ อายกก็ได้บ่เห็ดดอก บ่หลายดอกจ้า <laughs> ได้จักซุปนี่ล่ะจ้ะเนี่ย แต่ว่าอันพ่อใหญ่จักสิได้บ่ได้